สวัสดีครับ ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณท่านศาสนาจารย์ดรเสมอใจศรีมาลา ศิษยาภิบาลคริสตจักรคริสตคุณานุกูลที่ได้ผมมีโอกาสมานำพระคำยามเช้ามาหนุนใจพี่น้องทั้งหลาย ซึ่งหัวข้อในวันนี้คืออย่ากล่าวโทษกัน จากพระธรรมโรมบทที่สิบสี่ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบสอง
พระธรรมโรมบทที่สิบสี่ ข้อหนึ่ง ถึงข้อสิบสอง ส่วนคนที่ยังมีความเชื่อน้อยอยู่นั้น จงรับเขาไว้ แต่มิใช่เพื่อให้โต้เถียงกันในเรื่องความเชื่อที่แตกต่างกันนั้น คนหนึ่งถือว่าจะกินอะไรก็ได้ทั้งนั้น แต่คนที่มีความเชื่อน้อย ก็กินแต่ผักเท่านั้น อย่าให้คนที่กินนั้นดูหมิ่นคนที่ไม่ได้กิน และอย่าให้คนที่ไม่ได้กินกล่าวโทษคนที่ได้กิน เพราะว่าพระเจ้าได้ทรงโปรดรับเขาไว้แล้ว ท่านเป็นใครเล่า จึงกล่าวโทษบ่าวของคนอื่น บ่าวคนนั้นจะได้ดีหรือจะล่มจม ก็สุดแล้วแต่นายของเขา และเขาก็จะได้ดีแน่นอน เพราะว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงฤทธิ์อาจให้เขาได้ดีได้ คนหนึ่งถือว่าวันหนึ่งดีกว่าอีกวันหนึ่ง แต่อีกคนหนึ่งถือว่าทุกวันเหมือนกัน ขอให้ทุกคนมีความแน่ใจในความคิดเห็นของตนเถิด ผู้ที่ถือวันหนึ่งก็ถือเพื่อถวายเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ที่กินก็กินเพื่อถวายเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะเขาขอบพระคุณพระเจ้า และผู้ที่ไม่ได้กิน ก็ไม่ได้กินเพื่อถวายเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า และยังขอบพระคุณพระเจ้า ในพวกเราไม่มีผู้ใดมีชีวิตอยู่เพื่อตนเองฝ่ายเดียว และไม่มีผู้ใดตายเพื่อตนเองฝ่ายเดียว ถ้าเรามีชีวิตอยู่ ก็มีชีวิตอยู่เพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้า และถ้าเราตาย ก็ตายเพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้า เหตุฉะนั้น ไม่ว่าเรามีชีวิตอยู่หรือตายไปก็ตาม เราก็เป็นคนขององค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะเหตุนี้เอง พระคริสต์จึงได้ทรงสิ้นพระชน และได้ทรงคืนพระชนอีก เพื่อจะได้เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของคนตายและคนเป็น แต่ตัวท่านเล่า เหตุไฉนท่านจึงกล่าวโทษพี่น้องของท่าน หรือท่านผู้เป็นอีกฝ่ายหนึ่ง เหตุไฉนท่านจึงดูหมิ่นพี่น้องของท่าน เพราะว่าเราทุกคนต้องยืนอยู่หน้าบัลลังก์พิพากษาของพระเจ้า เพราะมีคำเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ตรัสว่า เรามีชีวิตอยู่แน่นอนฉันใด ทุกคนจะคุกเข่ากราบเรา และทุกลิ้นจะสรรเสริญพระเจ้า ฉะนั้นเราทุกคนจะต้องทูลเรื่องราวของตัวเองต่อพระเจ้า
ครับในตอนที่แล้วเราได้พูดถึงการเตรียมพร้อมอยู่เสมอ คือการดำเนินชีวิต ให้อยู่ในความสว่าง และการประดับกายด้วยพระเยซูคริสต์ก็คือดำเนินชีวิตตามแบบอย่างของพระเยซูคริสต์เพื่อให้เราพร้อมเมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จกลับมาครั้งที่สอง สำหรับในวันนี้ ให้หัวข้อว่าอย่ากล่าวโทษกัน ท่านเปาโลได้เน้นย้ำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งได้พูดถึง ผู้มีความเชื่อใหม่นะครับกับผู้ที่มีความเชื่อเก่า แล้วก็อาจจะมีความเห็นบางอย่างหรือมีการกระทำบางอย่างที่อาจจะแตกต่างกันเช่นเรื่องของการกินการดื่มเรื่องของวันเวลาเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยเพราะบางครั้งเนี่ยพี่น้องที่เชื่อใหม่ก็จะมี ยังมีการความเข้าใจในระดับหนึ่งบางครั้งในหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยก็จะมีความเข้าใจไม่อาจจะไม่ ยังไม่มากเหมือนผู้ที่มีความเชื่อเก่าแต่อย่างไรก็ตามอาจารย์เปาโลก็เน้นย้ำว่าอย่าให้เรากล่าวโทษกันนะครับสิ่งแรกก็คืออย่ากล่าวโทษกันนะครับหรืออย่าทุ่มเถียงกันในเรื่องที่ไม่เป็นสาระ ท่านเปาโลได้เน้นย้ำถึง ปัญหาเรื่องของการกินการ ดื่มการถือวันการถือเดือนเพราะว่าเรา ทุกคนนะครับมีอาจจะ มีความคิดมีอะไรที่แตกต่างกันนะครับในเรื่องของการกินการกินอาหารการถือวันโดยเฉพาะในข้อที่สามนะครับในข้อที่สามถึงข้อที่หกเราก็ได้เห็นถึงนะครับว่าอย่าให้คนที่กินนั้นดูหมิ่นคนที่ไม่กินในบางเรื่องเนี่ยกินกับไม่กินในบางสิ่งบางอย่างนะครับในเรื่องของวันเวลานะครับอันนี้สิ่งที่ท่านเปาโลได้เน้นย้ำนะครับก็คือว่า อย่าทุ่มเถียงกันอย่า กล่าวโทษกันในเรื่องที่บางทีไม่เป็นสาระนะครับ สิ่งที่สองก็คือว่าสิ่งที่ท่านเปาโลได้เน้นย้ำก็คือว่า ขอให้มีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า ถ้าเรามีชีวิตอยู่ก็มีชีวิตอยู่เพื่อองค์ผู้เป็นเจ้า ถ้าเราตายก็ตายเพื่อองค์ผู้เป็นเจ้า เหตุฉะนั้นไม่ว่าจะมีชีวิตอยู่หรือตายไปแล้วก็ตามเราก็เป็นคนขององค์ผู้เป็นเจ้าสิ่งที่ท่านเปาโลเน้นย้ำก็คือ ขอให้เรามีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า ไม่ว่าจะมีชีวิตอยู่หรือจะตาย ก็เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า ตอนก่อนก่อนนู้นผมเคยพูดว่า ท่าน ศาสนาจารย์ท่านหนึ่งได้กล่าวถึงว่า ตายแล้วอย่าให้พระเทศยากตายแล้วอย่าให้ศาสนาจารย์เทศยากคือหมายความว่าไม่รู้จะเอาคุณความดีที่ไหนมากล่าว จะกล่าวถึงสิ่งที่ไม่ดีก็ญาติพี่น้องอาจจะไม่พึงพอใจ สิ่งนี้ท่านเปาโลได้เน้นย้ำว่า ขอให้เรามีชีวิตอยู่เพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ว่าเราจะ มีชีวิตอยู่หรือตาย ก็เป็นชีวิตที่ถวายเกียรติพระเจ้า ให้คนกล่าวถึงให้คนชื่นชมยินดี และโดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่ใช่ชื่นชมยินดีเราแต่ให้เขาชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าที่เขาได้เห็นผ่านทางชีวิตของเรา ประการที่สามที่ท่านเปาโลเน้นย้ำก็คือทุกคนต้องรับผิดชอบการกระทำของตนเองก็คือในข้อสิบสองว่า เพราะฉะนั้นทุกคนต้องทูลเรื่องราวของตัวเองต่อพระเจ้านะครับหลายครั้งเรามักจะไปทูลเรื่องของคนอื่นต่อพระเจ้าเรามักจะไปกล่าวโทษคนอื่นต่อพระเจ้านะครับเรามักจะไป คิดถึงหรือมองคนอื่นพระเยซูก็เคยบอกว่าไงครับบางคนเนี่ยมองผงในตาพี่น้องแต่ไม้ทั้งท่อนในตามองไม่เห็นนะครับในพระธรรมมัทธิวบทที่เจ็ดข้อที่สามใช่ไหมครับว่าที่กล่าวว่าเหตุไฉนท่านมองดูผงในตาพี่น้องของท่านแต่ไม้ทั้งท่อน อยู่ในตาของท่านท่านก็ไม่รู้สึกก็คือบางคนเนี่ย ดู โทษของคนอื่นเท่าภูเขาโทษของเราเท่าเส้นผม มักจะไปเที่ยวหาแต่ความผิดของคนอื่นนะครับแล้วก็ พระคัมภีร์ก็เน้นย้ำว่าแต่ผู้ใดจะทำให้ผู้เล็กน้อยเหล่านี้คนหนึ่งที่วางใจในเราหลงผิดถ้าผู้นั้นเอาหินโม่ก้อนใหญ่ผูกคอผู้นั้นถ่วงเสียที่ทะเลลึกก็ดีกว่า อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เน้นย้ำอีกนะครับว่า บางครั้งการเราที่เราทำอะไรเนี่ย เป็นเหตุให้คนอื่นสะดุดไหม เป็นเหตุให้คนอื่นไม่สบายใจไหมเป็นเหตุให้คนอื่น ความเชื่อลดน้อยถอยลงไหม ถ้าเราทำบางครั้งเราอาจจะคิดว่าผมไม่เป็นไรครับกินดื่ม พระคัมภีร์ก็บอกแล้ว ของออกมาจากปากนั้น เป็นสิ่งที่เป็นมลทินของเข้าไปไม่เป็นมลทินดังนั้นเรากินได้ทุกอย่างนะครับแต่ถ้าเราการกินการดื่มของเราทำให้พี่น้องของเราสะดุดเราก็ต้องเลิกนะครับพระธรรมสุภาษิต ยี่สิบหกข้อยี่สิบเจ็ดบอกว่าบุคคลที่ขุดหลุมพรางเขาจะตกลงไปเองผู้ใดให้ก้อนหินกลิ้งมามันจะกลิ้งทับเขาเองขอให้เราสงบใจที่ฐานพระเจ้า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า โปรดอำนวยพระพรของพระองค์มาเหนือชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะดำเนินชีวิต ไม่เป็นที่สะดุดกับคนอื่น แต่ตรงกันข้ามให้ชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นพระพรที่จะ ไปถึงผู้อื่นให้เจริญเติบโตขึ้นในพระคุณความรักของพระเจ้า ทูลอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ ในสัปดาห์ที่ผ่านมา ท่านได้พูดกล่าวโทษผู้อื่นหรือไม่
ข้อคิดในวันนี้ อย่าเสียเวลาในการกล่าวโทษกันและกัน แต่จงใช้เวลาในการหนุนใจกันและกันดีกว่า หากคลิปนี้เป็นพระพรสำหรับท่าน กรุณา กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ขอพระเจ้าอวยพระพร